ใน station ของเราที่เป็น สี่ station นะครับ station แรกนะครับก็จะเป็น multi direction movement นะครับมันก็จะมีในเรื่องของ hurdle เข้ามา มีในเรื่องของ mark เข้ามา marker เข้ามาที่เราวางไว้นะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวทะแยงนะกระโดดด้วยขาข้างหนึ่ง landing ด้วยขาอีกข้างหนึ่งในแนวทะแยงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ move มาเป็น lateral run นะครับ ก็คือเคลื่อนที่นะครับด้วยการเข่าต่ำไปทางด้านข้างนะครับ ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ แล้วก็จบจบด้วยการวิ่งแนวแนวตรงนะครับ ก็จะวิ่งผ่าน marker ด้วยเข่าต่ำจะมี hurdle นะครับ ก็จะยกเข่าสูงมากขึ้นนะครับ station ที่สองนะครับเราก็จะเป็น ladder นะครับวางไว้เราก็จะฝึกในเรื่องของ agility นะครับก็จะเป็นในการฝึกให้ช้าลงเรามีการสัมผัสพื้นที่ช้าลง แสดงว่าเราจะมีรอบขาที่มากขึ้น ฝึกแบบนี้เพื่อให้เวลาเราวิ่งจริงนะครับเราจะมีรอบขาที่มากขึ้น ลด ground contact time ลดความเสี่ยงในการ overstride หรือการก้าวเท้าที่เลยแนวลำตัวไปนะครับก็จะลดอาการบาดเจ็บได้นะครับ
Station ที่สามนะคะก็คือเอ่อ Lane agility คือจังหวะแรกก็คือเราจะวิ่งตรงไปด้านหน้า เสร็จแล้วก็สไลด์ออกไปทางขวา วิ่งถอยหลังสไลด์ไปด้านซ้าย เสร็จแล้วก็ขากลับเราก็จะสไลด์ไปด้านขวา วิ่งตรงสไลด์ซ้ายแล้วก็ถอยหลังกลับมา Station ที่ สี่ ก็จะเป็น ladder multidirectional ค่ะ ก็คือมันจะมี ladder อยู่เสร็จแล้วเราก็จะวาง marker แล้วก็มันจะบังคับให้เอ่อคนที่ทำอะค่ะก้าวซ้ายก้าวขวาก้าวสองขา พยายามหลบหลีกไอ้ตัว marker นั้น แล้วก็การฝึกแบบ multidirectional แล้วก็เหมือนกับมันจะมีเรื่องของ coordination เข้ามาเกี่ยวด้วยอะไรประมาณนั้นค่ะ
อยากจะฝากนักวิ่งหรือบุคคลทั่วไปนะครับที่รักในการออกกำลังกาย อยากจะให้ปฏิบัติตนหรือทำแบบเป็นสม่ำเสมอนะครับ เพื่อสุขภาพตัวเองที่ดีนะครับ แล้วก็ปราศจากห่างไกลจากอาการบาดเจ็บนะครับ